มาวัยรุ่นถ้าท่านมีชุดคันเบ็ดที่รักมากๆแล้วมันก็ราคาที่จะแสนแพง ลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้เป็นท่านท่านจะทำอย่างไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาติดตามการผจญภัยครั้งนี้ของนยูกันได้เลยนะครับเริ่มเรื่องกันเลยนะครับช่วงนี้นะอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงและค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะครับนยูก็เลยคิดว่าเราสมควรที่จะออกกันให้เช้ากว่าเดิมนะครับคือไปเล่นรอบเช้าอย่างเดียวจนถึงรอบเที่ยงถึงบ่ายโมงถ้าเราไม่ไหวเราจะขึ้นก็คือประมาณว่าเล่นครึ่งวันนั่นแหละนะครับรอบเช้ามืดวันนี้ผมเองนะครับก็มากับมิ่งนะครับนะซึ่งหมายเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลนะครับผมเนี่ยบ้านอยู่ในเมืองปราจีนบุรีนะครับนะที่ที่จะไปเนี่ยเป็นบ้านของผมอีกหลังหนึ่งนะครับนะที่บ้านสร้างนะครับก็ไปลงเนี่ยต้องบอกเลยเป็นคลองบางหอยนะบ้านผมมาติดกับคลองบางหอยเลยต้องบอกสภาพของหมายและ location นะครับว่าคลองเนี่ยมันไปได้ยาวๆนะแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับกับช่วงเนี่ยมันจะมีผักตบมาติดอยู่ซึ่งผมเนี่ยลงมาประมาณ 2-3 รอบแล้วก็ยังติดอยู่แบบนั้นนะครับก็เลยบอกมิ่งนะครับว่าเฮ้ยทางอ่ะมันไม่ได้ไกลนะเราก็ต้องตีวนไปวนมาอยู่ในหลุมเดิมๆก็บอกโอเคเพราะว่าเราจะมาแค่ครึ่งวันและอย่างที่มีคนเคยกล่าวไว้นะครับคอนเทนต์อยู่รอบตัวเรานะครับและคอนเทนต์มันก็มาจริงนะแค่การเอาเรือลงเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะมาดูกันว่าผมเอาเรือลงยังไงผมจะเรียกมันว่าการเอาเรือคายักลงแบบดิจิตอลนะครับอ่ะติดตามคลิปกันวัยรุ่น
ต้องจัดดีๆ ต้องชูดไปเลยนะอึ๊บ อึ๊บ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 ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เม่ง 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 เฮีย ชุดเกิน งานเข้าแล้ว
คือเอา step ก่อนนะจริงๆการเอาเรือคายักลงเนี่ยเห็น footage แรกๆไหม
มาคนเดียวทำไงเนี่ย มาคนเดียวต้องว่ายน้ำไปเอาอ่ะ
มิ่งเขาก็จะใช้เชือกนะครับใครเขาจะใช้เชือกกันทั้งนั้นน่ะแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่ารูแบทแมนนะครับผมเรียกว่ารูแบทแมนเหมือนกับแบบที่จอดรถแบทแมนมันเป็นรูผมอ่ะ
เฮียอย่างปาน เรือลอยน้ำไปแล้ว โอ้โหมาคนเดียวต้องว่ายน้ำไปเอาเนี่ย
มันเป็นหลังบ้านผมอ่ะ ผมก็ไม่คิดไงเพราะว่าปกติเนี่ยนะครับนะไหลไปมันจะพอดีมันจะไปชนอยู่กับขอบหญ้าไงซึ่งเอาจริงๆเนี่ยวันนี้น้ำลงมันทำให้ที่ตรงเนี้ยชันมากขึ้นนะเลยชูดเกินไปเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะถ้ามาคนเดียวผมยังบอกกับมิ่งเลยนะว่าคงต้องว่ายน้ำไม่เอาฟรีสไตล์นะครับไปเอาเรือผมต้องบอกนะว่ากีฬาการตกปลาเนี่ยมันคล้ายๆกับเกมกอล์ฟอยู่นะคือกอล์ฟเนี่ยผมเนี่ยเข้าใจกติกาเบื้องต้นนะครับแล้วก็เข้าใจพื้นฐานของคนเล่นกอล์ฟนะผมตีกอล์ฟเป็นนะครับแต่ไม่ได้แบบไปออกลงออกรอบแล้วก็แค่ตีโดนลูกผมกำลังจะบอกว่าทฤษฎีของกอล์ฟเนี่ยหมายความว่า
เฮียแรงเกินวันนี้ ดูลื่นเลย ขึ้น
เราจะต้องสู้กับจิตใจของเราเองเช่นเดียวกันนะครับการตกปลาก็ต้องสู้กับจิตใจของเราเองเนี่ยมันพลาดตั้งแต่เช้าทำให้ผมต้องมาล้างแบตล้างเรืออะไรเนี่ยนะครับมันทำให้ผมใจนี่มันห่อเหี่ยวไปแล้วนะครับเหมือนกับเรารู้แล้ววันนี้มันทำไมตะกุกตะกักโชคไม่ค่อยดีเคยเป็นไหมแต่จริงๆผมว่าไม่เกี่ยวกับโชคนะผมว่าแม่งเกี่ยวกับหัวใจเรานี่แหละเราคนเรานะถ้าเขาบอกว่าคุมใจตัวเองได้เนี่ยนะครับนะจะเป็นยอดคนเลยซึ่งผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะวันนี้มันก็เลยมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวตามไปดูคลิปกันเลยมันจะตะกุกตะกักอ่ะมันจะสะเงาะสะแงะทั้งวันอ่ะนะครับซึ่งเราคุยกับตัวเองแล้วนะแต่มันไม่ได้จริงๆอ่ะไปตามชมคลิปกันครับผมวัยรุ่นนี่คือ footage ช่วงบ่ายนะครับผมอยากจะให้ดูบรรยากาศนะครับดูการ skipping นะครับตีปลานะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ใต้ถุนเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับแบบทำอาหารนะครับเขาก็จะทิ้งเศษอาหารเนี่ยนะครับลงไปใต้ถุนลงไปข้างๆคลองเนี่ยผมก็เดาเกมไว้เลยว่ายังไงเนี่ยก็ต้องมีปลาซ่อนอยู่นะครับไม่ช่อนก็ชะโดนะครับไม่อะไรก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาตีตรงนี้อ่ะมาชม footage นี้กันแต่มันตะกุกตะกักจริงๆนะวันนี้วัยรุ่น FC เห็นเมื่อกี้ไหมมีปลาตามมากัดนะ ผมก็เลยซ้ำไปอีกนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นปลาช่อนนะครับอ่ะมาดูกันว่ามันคือปลาอะไรนะครับ
ได้แล้วครับ
เห็นไหมเป็นปลาชะโดนะครับนะแต่ตะกุกตะกักจริงๆนะครับกัดปุ๊บนะครับวิ่งเข้าไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ตอเลยนะครับก็คือที่ตรงเสาไม้ไผ่เนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปข้างในก็เลยตัดสินใจวัดก่อนหลุดนะครับนะแต่ตัวน้อยมากเลยนะครับแต่ผมก็ถือว่ามันไม่หมานน่ะไอ้ปกติไอ้ตัวนงตัวน้อยมันต้องโดนดินะครับนะอ่ะมาติดตามการผจญภัยกันต่อนะครับนะมีความผิดพลาดอีกหลายอย่างที่จะให้ FC ดูในวันนี้ข้อผิดพลาดในวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับจังหวะของการวัดที่ไม่โดนปากปลาเลยนะครับนะลองส่งก็แล้วนะครับชิงจังหวะก็แล้วนะครับปกติไม่อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จบ้างไม่ว่าจะเป็นนะครับนะตะข่ายมาพันมอเตอร์ไกด์นะครับปัญหาอีกหลายๆอย่างนะครับตีไปนะเป็นปมตีไปฟู่ผมแก้สายมามัดช็อกมาโหหลายเรื่องอะวันเนี้ย มันเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยไหมผมว่ามันเกี่ยวหมดอะครับอากาศมันร้อนอะมันทำให้ใจผมเนี่ย มันไม่เข้าจังหวะนะครับแล้วช่วงเนี้ยนะต้องบอกก่อนเลยมันช่วงขาลงจริงแล้วลงมานานแล้วนะครับจะสังเกตว่าผมนี่ไม่ค่อยมีปลาให้ดูเลยนะครับนะเขาเรียกว่าน้ายูอ่อนซ้อมน้ายูอ่อนดอยจริงไม่น่าจะอ่อนซ้อมนะกูซ้อมบ่อยๆแต่ทำไมยิ่งตกแม่งเหมือนเลเวลยิ่งลดลงยังไงไม่รู้นะครับอันนี้คือจากใจของผมเองอยากระบาย FC ฟังนะครับแล้วมาดูฉากนี้ที่รอคอยนะครับมาดูว่าชุดคันเบ็ดอันแสนรักของผมนั้นจะอยู่กับผมต่อไปหรือไม่ติดตามชมคลิปนี้กันได้เลยครับวัยรุ่น
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
เอาตามสัญชาตญาณนะตัวเนี้ยอยู่แล้วนะครับทีแรกอ่ะแต่พอทีที่2เท่านั้นแหละพอผมวัดไปปุ๊บข้อมือผมอ่ะเหมือนกับแบบเหมือนเจ็บแบบแป๊บเลยอ่ะนะครับมันเหมือนจะเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เป็นหนักนะครับซึ่งตอนภาคอยู่ตอนเนี้ยดูคลิปอยู่ตอนเนี้ยผมยังเจ็บข้อมือด้านขวาอยู่เลยนะครับมันสะท้านอ่ะมันเหมือนเราจับไม่อยู่อ่ะแล้วเราแบบออกบ่อยเราซ้อมบ่อยผมเป็นคนซ้อมบ่อยมากนะแบบเดี๋ยวลงตกเดี๋ยวลงตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็คงน่าจะต้องพักไปก่อนนะครับดีนะครับนะชุดคันเบ็ดผมไม่ไปด้วยผมไม่อยากจะคิดเลยถ้าทีแรกแล้วมันไม่มุดไปติดตัวกิ่งไม้ไผ่อะแล้วมันเอาคันเบ็ดผมไปเลยผมว่าหายแน่นอนนะครับอ่ะวัยรุ่นนะครับเรื่องราวของครึ่งวันเช้านะครับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญเลยตอนเนี้ยนะครับนะผมต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมช่วงเนี้ยมันท้อแท้มากแล้วเราก็เหมือนจังหวะมันหายอ่ะเหมือนเราทำอะไรที่มันคล่องที่มันเคยได้นะครับกลับมาทุกวันเนี่ยนะครับเป็นอาทิตย์แล้วนะอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยกลับมามันทำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะผมเชื่อว่า FC หลายๆท่านน่ะคงจะเป็นแบบตกไปสักพักหนึ่งแล้วตกมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันคล่องแล้วแหละเขาเรียกว่าผิดพลาดจนท้ออ่ะแต่ผมอ่ะนะครับมีคติในใจที่ว่าท้อนั้นน่ะมันมีไว้ให้ลิงถือซึ่งผมเดี๋ยวจะออกอีกเดี๋ยวพลาดอีกผมออกอีกเดี๋ยวพลาดอีกผมออกอีกผมไม่กลัวหรอกนะครับแต่คราวนี้นะครับต้องเป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยตั้งแต่มิ่งน่ะได้เรือมาตอนเนี้ย trophy ของมิ่งอ่ะผมขอแค่3 โลพอมิ่งเขายังไม่เคยถือปลาแบบตัวใหญ่ๆสวยๆเลยแต่ผมเชื่อนะเดี๋ยวมิ่งเขาก็ได้แล้วผมก็จะต้องกลับมาคืนฟอร์มเดิมให้ได้นะครับผมฝาก FC ที่ดูคลิปนี้อยากให้ FC เป็นกำลังใจให้ผม2คนจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับหรือเป็นแฟนตัวยงไม่แฟนตัวยงสามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับใครผิดพลาดมาช่วงนี้นะนยูก็ผิดพลาดเหมือนกันนยูก็แห้วมาจะ2อาทิตย์แล้วที่แบบไม่ได้ตัวใหญ่ๆตัวโตสำหรับกีฬามันก็คงมีแค่นี้แหละครับนะไม่แพ้ก็ชนะนะครับนะใช้ชีวิตให้มีความสุขตกปลาให้มีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่น อีกเยอะ